เอานั่งลงกินดีๆนั่งลงกิน กินแล้วกินโต๊ะ
แกะห่อนั่น
กลับไปได้งาน
กาแฟนี่ก็ต้องแกะ
เฮางานสำเร็จแล้วเร็ว
แซ่บแล้วล่ะ
เออ
แซ่บปะ
ตามภาษาเด็กน้อยเห็นขนมก็ห่าวสั่ง แบ่งกันกินคนละก่อนบ่มีหูเรื่องเล่า ในขณะนั้นสี่พี่น้องก็กัดโมงกืนกิน เขาหารู้ไหมว่าในขนมนั้น มียาพิษของเจ้าแม่อัคคี จากหน้าที่และหน้าที่ ความเจ็บปวดรวดร้าวของกุมารก็เริ่มแสดงอาการ
แซ่บปะ แซ่บปะ แต่ไอ้กินไอ้ว่ามันคันคอว่ะ
ยาพิษร้ายของเจ้าแม่อัคคี
ไอ้เบิ่งเจ็บท้องว่ะ
เริ่มออกฤทธิ์
คือหนังสั่น
มาเรื่อยๆ
เอ้า เป็นยังไงล่ะ
เดี๋ยว ไอ้ก็เจ็บท้องคือกัน
เป็นไหน
โอ้ย
เอ้า ไอ้
ลา
เป็นไงล่ะ
ไอ้ก็เจ็บท้องคือกัน ไอ้เจ็บท้อง
นี่ เป็นยังไงอะ น้ำมันมีน้ำหรอ
ลา
น่าสมเพชเวทนากุมารน้อย
น้ำบ่มีน้ำบ่มีเดี๋ยว
ลา ไปเบิ่งพ่อกับแม่เร็วเพิ่นมาแล้ว
เบิ่งแม่
ความหักความเอ็นดูต่อกัน
ยัง
เจ็บหลายบ่
อีพ่อ
จากนั้น
ลา
ไอ้ผมมาแล้ว
น้อง
เป็นยังไงเนี่ย
อาการเจ็บปวดก็เริ่มทุรนทุราย
ซอยนะครับ ซอยนี้ น้องเจ็บท้อง
โอ้ย ลักกินขนมลงท้อง
บักลา
เจ็บหน่วงทรมาน
โอ้ย
หูตาลายบ่เห็นยังมาสร้างเป็นแนวนี้
ผู้ใดสั่งมาเฮ็ดสุขอย
อาการนี้บ่เคยพอ
ลา
ทั้งสี่คนเฮาเนาะวันนี้
พ่อ
มาเป็นตา นอเป็นตา โอ้ ละพ่อแม่เอ้ย พ่อ หูบ่นอลูกสี่คนเจ้าดินเท ห้องสมินกาย
ตายละน้องว่ายังทาง
ไอ้ดาวพ่อกับแม่กู
จากพ่อแม่ของสุมโอ พ่อบ่มาเห็นใจ แม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คนแล้วเขานี้ต้องตายแท้แน่นอน
ไอ้ดาวพ่อกับแม่ก่อน ไอ้บ่ไหวแล้ว ลาบ่มีละเมื่อหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมา สิบาเท้าคงตายก่อน ไอ้เท่าพ่อกับแม่ก่อน ลาพ่อแม่เอ้ยโอ้ย เจ็บหอย ลาพ่อแม่เอ้ยลูกที่คนลาแล้วเด้อ มีชีวิตสิ้น ดินดาวลง โอ้ย
โอ้ แดดก็ฮ้อนเนาะ มาเท่ายัง
ป้าลูกก็สิทาโดนแต่เท่า
เจ้าได้อย่างมาแน่ล่ะเท่า
เอ้า ทาโดนหลายจะนอนหลับนะ
คอยก็บ่ได้ไปหาซื้อหยังให้แต่เจ้าไป
นี่แล้วขนมอ่ะ
ได้ขนมโอ้เอาเด็กน้อยมื้อนี้มาขึ้นโอ้
ลูกแม่ละ
สงสัยสิหิวหนักแกเนาะ
พ่อกับแม่มาแล้วลูก
เว้ย
แม่
ผมมานอนนี้
กินแต่ละลายชาได้ไหนบ่ขนม
ฮะ
ไม่กินแต่ละลายชาไม่กิน
กินขนม
ลูกแม่ลูก
มันได้ขนมมาแต่ใส่ละล่ะ
ได้ขนมมาแต่ใส่ล่ะ
เจ้าได้ของมันบ่
เอาก็คือจังมาพร้อมกันนี่เลย
ขนมอยู่ใส่อ่ะ
เฮ้ย เอาตาย
เอา
ห่วย
แม่ น้องบ่หายใจแล้ว
บักนี่ก็มาหายใจกัน
ว่าหายใจกระต่ายท่านวัฒนะเอามึงก็ว่าไป
เป็นไปไม่ได้
เอา
ลูกไม่ลา
เอาเมียนี่หลีจิบัดเนี่ย
พ่อแม่มาแล้วลูก
เฮ้ยห่วย
คือเป็นอย่างนี้
มันเป็นจริง
เอาเท่า
ๆลูกแม่ลา
ว่าหายใจ
เอาลูกเขาตายที่เท่ากัน
มากินขนมแม่ลูกแม่เอาขนมสันขนมไก่ขี้เกียจมาให้แล้วลูกหลาน
โอ้ย ผู้ใดล่ะบัดนี้
ยา จำสวนเบิดความหวัง
ห่วยขนมมันนี่เห็นอยู่นี่เห็นพ่อใหญ่เลี้ยงมาขายอยู่นี่แท้
เราใจเอ้ ยปานไข่ป่วยปานไข่ป่วยลูกแม่ลา
ตาเพียงไหนจะผ่า
สวยกว่าไฟไม่บานลายไอ้ซอยบ่ทัน
โอ้ย
หลาน ลูกแม่ลูก
ลูกแม่
คือตายนี้จากแม่จังสิลูกหลาน
ผู้ใดละพ่อ
หลานยายเอ้ยเจ้ามาอายุสั้น
อย่าเสียใจเด้อกั้นเลย
อย่าได สร้างน้องคนเนื้อ
สัตว์เนาะ
ต้องตายแล้วพ่อ
ใจสลายเพียพัง ล้างน้ำตาพระบา
พอดีละเขาจะไปจ้างหนังแล้ว
เหลือแห
มึงสิจ้าง้มาอย่าง
งบองน้ำไม่ไหว หวังอาศัยสิได้เธอ สิได้เธอ
กำลังสิเป็นบ่าวแม่แม่
ลูกหลาน ขาดบ่ถึงว่าสิอายุสั้นมันสูญสิ้นว่าเป็นแล้วป
มันูตายอีหลีติเกเลยนี่
ตายก็ว่า
ภายใน น้องสร้างมีใจคิดสัวเฮ็ดสัวสัวบ่กลัวหยัง
ไปมันก็ชั่ว
เอาเอ้ยตั้งอกตั้งใจให้ดีเต้า
แก
ยายหมดหวังในชีวิต คิดมาลากู มรสุมอยู่ทางหน้า กูมาลานอเทียนสิ
โอ้ยเบิ่งแม่มึงให้ดีแล้วกันเอ้ยนั่นนะ
ข้าบุญมีนอชาติหน้า จังมาพ่อ ว่าแม่ยาย โอ้ย เหลือใจ
มึงกลับขึ้นมามาให้บักเก๋ไปแม่ถ่ายแทนอยู่ไหม
ว่ายคนจะตัวคือบ้า
ปากบ่ออกบอกบ่ได้ใจยาดาอาจิต ไผ่มันเอายาพิษใส่ขนมมาหลอก
ผู้ใดคือสร้างเฮ็ดได้
ก็เลยโมละหน้าเมียนตายไป จากพ่อกับแม่ทนอลา บุญมีชาติหน้าจังมาพ่อหัวแม่ยายเด้อลูก
ใจบาดใจแม่มึงเอ้ยอย่าอย่างเราเต้า
เท้า ว่าสิอยู่จังใดลูกตายหมดแล้วเถอะเอ้ย
ทำหมกทำใจแต่ละเท่าเอ้ย
แม่ยังอยู่
จะได้เขามาน้ำกันเขาก็สิไปน้ำกัน
เขาเสียจังใดต่อแล้วพ่อ
อัน
ครับ
เมียนน้องเมียนลงไปบุรธาน้ำมันเก้ามองเขามาพลละ
ตันเอ้ยเอดีเอ้ย
อันนี้แม่
เอาไปฝังไปพุ่นละ
เอาน้องไปฝังไว้ทางน้ำมองเก่าเด้อลูก
มันจังสุ่มจังเย็น
ครับ เด็กน้อยสามคนนี่ฝังมาอยู่แต่ว่าบักอันนี้ขอได้บ่
ขอไปเฮ็ดหยัง
ไปเอ็ดประแดก
มึงสิไปเฮ็ดปลาแดก
แม่น
มันก็บอกไปเอาเฝ้าเมียนเฝ้าเมียนเท่าเอ้ยเดี๋ยวข่อยสิเข้าไปในบ้านข่อยสิไปหาบุรณิมนต์พระก็ได้เท่าแม่นแล้วอยู่วัดบ่ผู้หลวงพ่อก็ได้
ไอ้ก็ตายนี้จากแม่ทั้งสี่คนเนาะเท่าเอ้ยแม่สิอยู่จังไดล่ะลูก
เอามันคือว่าแบกเอาดีๆมันคือว่าอุ้มเอาดีๆ
เหลือใจเด้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยตั้งอกตั้งใจให้ดีเด้อเท่าเจ้าจะเป็นอีหยัง